คลิปนี้พาทุกคนไปรู้จักกับบ้านเดี่ยว 2 ชั้น ที่โครงการเคหะชุมชนและบริการชุมชนกาฬสินธุ์ค่ะ จากการเคหะแห่งชาติ เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น ฟังก์ชันตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ ในทำเลเดินทางสะดวก ติดถนนใหญ่ใกล้ห้างสรรพสินค้า และศูนย์ราชการ ในราคาจับต้องได้ เป็นเจ้าของได้ง่ายค่ะ ตัวโครงการจะอยู่บนถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 227 หรือรู้จักกันก็คือ ถนนสายกาฬสินธุ์สหัสขันธ์ ตำบลโพนทอง อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เดินทางสะดวก เข้าตัวเมืองกาฬสินธุ์ได้ง่าย ใกล้ศูนย์ราชการของจังหวัดกาฬสินธุ์ ส่วนสิ่งอำนวยความสะดวกรอบๆโครงการก็มีครบค่ะ บิ๊กซีกาฬสินธุ์ แมคโครกาฬสินธุ์ ร้านค้าร้านอาหาร ร้านสะดวกซื้อ มีครบเลยค่ะ นอกจากนี้ยังอยู่ใกล้มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ด้วยค่ะ แต่ถ้าเจ็บป่วยไม่สบาย โรงพยาบาลประจำจังหวัด อย่างโรงพยาบาลกาฬสินธุ์และโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ธนบุรีก็อยู่ไม่ไกลจากโครงการค่ะ โครงการเคหะชุมชนและบริการชุมชนกาฬสินธุ์พัฒนาเป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น แบ่งการพัฒนาเป็น 2 ระยะค่ะ โดยระยะที่ 1 จะมีบ้านทั้งหมด 178 ยูนิต ซึ่งตอนนี้สร้างเสร็จพร้อมเข้าอยู่แล้วค่ะ ส่วนระยะที่ 2 จะมีบ้านจำนวน 319 ยูนิตค่ะ สำหรับบ้านเดี่ยว 2 ชั้นหลังนี้ ลงบนที่ดินประมาณ 21 ตารางวา ฟังก์ชัน 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ มีส่วนรับแขกและส่วนรับประทานอาหาร พร้อมพื้นที่นอกบ้าน ปรับเป็นลานซักล้างได้ค่ะ ประตูทางเข้าบ้านเป็นบานสไลด์ขนาดใหญ่ เปิดรับแสงธรรมชาติได้เต็มที่ ทำให้บ้านดูโปร่งน่าอยู่อาศัย ส่วนกรอบเฟรมประตูหน้าต่างเป็นอลูมิเนียม มีความแข็งแรงทนทาน อายุการใช้งานได้นานไม่เป็นสนิมค่ะโซนแรกที่เข้ามาเราสามารถทำเป็นพื้นที่มุมนั่งเล่นรับแขกบริเวณด้านหน้าบ้าน วางชุดโซฟาขนาด 2 ที่นั่งได้พอดี พื้นจะปูด้วยกระเบื้องเซรามิก ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายค่ะ ต่อเนื่องเข้ามาด้านในเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ที่สามารถวางเฟอร์นิเจอร์ หรือจะทำเป็นมุมอะไรก็ได้ จะจัดทำเป็นมุมรับประทานอาหาร วางชุดโต๊ะขนาด 2-3 ที่นั่งได้ค่ะ โดยมีพื้นที่เชื่อมต่อกับมุมครัว และพื้นที่โซนซักล้างทางด้านหลังบ้าน ห้องน้ำอยู่บริเวณชั้น 1 ใช้งานได้สะดวก มีสุขภัณฑ์ครบเซตพร้อมใช้งานค่ะ บันไดโครงสร้างเป็นเหล็ก มีความแข็งแรง ทนทานไม่เปลืองพื้นที่ ใช้ประโยชน์เพิ่มเติมได้ค่ะ บริเวณชั้น 2 เป็นพื้นที่สำหรับการพักผ่อน มี 2 ห้องนอนค่ะ ห้องนอนใหญ่ ตำแหน่งอยู่ด้านหน้าบ้าน พื้นที่ด้านในวางเตียงได้ 5 ฟุตค่ะ และสามารถวางตู้เสื้อผ้าและโต๊ะทำงานได้ มีหน้าต่างบานใหญ่ เปิดรับแสงธรรมชาติได้เต็มที่ ทำให้ห้องนี้อยู่สบายไม่อึดอัดค่ะ ส่วนอีกห้องเป็นห้องอเนกประสงค์ อยู่โซนด้านหลังบ้าน อยู่สบายเช่นเดียวกันค่ะ มีหน้าต่างบานใหญ่ เปิดรับแสงและลมธรรมชาติได้ แต่ถ้าสมาชิกไม่เยอะ อาจปรับเปลี่ยนการใช้งานตามไลฟ์สไตล์ได้เลยค่ะ โครงการเคหะชุมชนและบริการชุมชนกาฬสินธุ์เหมาะสำหรับคนที่มองหาบ้านหลังแรกในราคาที่จับต้องได้ ทำเลเดินทางสะดวกสบาย สำหรับบ้านเดี่ยว 2 ชั้นสไตล์โมเดิร์นหลังนี้ ที่ดินประมาณ 21 ตารางวา 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ พร้อมส่วนรับแขก ส่วนรับประทานอาหาร และพื้นที่นอกบ้าน หลังนี้ราคาเริ่มต้น
690,000 บาทค่ะ
สนใจต้องรีบมาจับจองเป็นเจ้าของเลยนะคะ โครงการเคหะชุมชนและบริการชุมชนกาฬสินธุ์พัฒนาโดยการเคหะแห่งชาติ สนใจโครงการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ Call Center 1615 และ www.nha.co.th ค่ะ